สวัสดีครับพี่น้อง แกงหน่อไม้คือเก่าแม่นบ่แม่
จ้า
เอานี่ผักหยังแน่แม่
ก็มีบวบค่ะ มียอดบักอื้อ แล้วก็มีบักอื้อ แล้วก็มีเห็ดหูหนู มีผักสะแงะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมีพริกเด้อพี่น้องค่ะ พริกกะเหรี่ยง สิแกงใส่ปลาเด้อพี่น้อง แกงใส่ปลานาง นี่คือมีน้ำแต่
ตำข้าวเบื่อ
กับอัน ป่งใส่หน่วยตาพี่น้อง
<laughs> เอาพี่น้อง แหลกแล้วพี่น้องเอ้ย เคยแกงสู่พี่น้องกินยามใดก็ทายทุกครั้งแหละพี่น้อง <laughs> แบบเดิมๆเหมือนเก่าแล้วครับ สูตรสาวมนต์นี่เก่าแล้วครับผม ใส่น้ำย่านางลงไป จุดไฟขึ้นมา คือเขียวดีครับแม่ เขียวแหลกปื้อๆได้พี่น้อง รอมันเดือดก่อนครับ ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเบื่อลงไป คน
แกงหน่อไม้บงหวานเด้อพี่น้องค่ะ ใส่เกลือพี่น้อง มันเคี้ยวค่ะ
เขียวค่ะ เขียวดูเลย ใส่บักอึ เห็ดหูหนู แม่นบ่แม่นะ
เครื่องแกงหน่อไม้ บวบ ใส่ลงไปโลดพี่น้อง ผัก แซ่บแน่นอน แซ่บคือเก่า แกงยามใดก็แซ่บยามนั้น
ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย ขอเป็นปลาแดกไหเก่า ให้น้องเอาไปใส่หยังกะแซ่บ เบ้ยมามาดใหม่ เมนูชีวิต เรียนมาหลายแบบพี่น้อง เอาพี่น้องใส่ปลามาครับ จวด
ใส่ปลานางพี่น้องเขาเอิ้น
เพลงนี้บ่าวเพชรก็มากมาก
ปลาแม่น้ำโขงปลานาง
เพลงปลาแดกของไม้พี่ไหมไทยของเรา มันโดดมวนก็ดอก อันบ่แม่ บอกเลยให้ซอยเรื่องใดดีเด้ โอเคพี่น้อง เอาแป้งนัวขูลงไปพี่น้องมันเป็นกิโล
คอยคนปลาสิเละ
โอ้มันจะเห็นบ่ละแม่ถ้ามาฟดคักจ้ะ
ใส่น้ำปลา แกงปลา แกงหน่อไม้ใส่ปลา แกงปลาใส่หน่อไม้
ใส่ผักพี่น้อง มาหน้าไปลูก
แม่บอกไปเด้อลูกเด้อ
แขนก้นแม่ยังนะ
แม่บ่หนีปะดอก
โอเคนะแม่เนาะ
จ้ะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย โอ้ย อายตวดๆ เลยพี่น้อง มาบัดนี้แกงหน่อไม้ครับผม แกงหน่อไม้เต็มซ้ำเต็ม อันเอียงก็ละถาดที่เขาละพี่น้อง อันนี้ก็คือผักกระเฉดน้ำพี่น้องเอ๋ย สดๆ กันเลยทีเดียว มา เอาพี่น้องมาครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวแลงนำกันบัดนี้ สวัสดีเป็นทางการค่ะ แกงหน่อไม้
มา ข่อย
แกงหน่อไม้บงพี่น้องค่ะ
มันลูกสาวข่อยมัน
อย่าเล่นลูก อย่าเล่น แม่สิกินข้าว
ลูกสาวข่อยมาพี่ ก่อนจะแต่ง
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กินนี่เดี๋ยวก่อน
แกงหน่อไม้บงหวานพี่น้อง
โอ้ มุมเข้าปาก ยันว่าเก็บหัวมุมเข้าปากกันเลย จะกินไม่เอาไหม มา ได้ไหม มุมเข้าไงขึ้นเลย
ครับ
ได้ครับ
แกงปลาแม่ปลามันมันอยู่
เนี่ยมันเนี่ยเต็มปากเลย ควันมันไง
ระวังแค้นเด้อเขาค่ะ
เออ ไอ้แม่เจ้าบอกเป็นเขียว
จ้างกระบอก คือกันหั่นล่ะ
อมไว้นะ เอานี่
โอ๊ย ทำไมมันเปรี้ยว
ต้องมากินข้าวในหลวงมาเตา นี่มาเลย
อร่อยมาก สุดยอด หาหน่อไม้สองก้อนน้อยๆ นี่นะ แต่เอาวัดเราหามาแล้ว เสียดายมันก็เลยแกงซะ
อันนี้มันไปได้หน่อยไป ไป จะไปไรก็ได้ นั่นนั่น เอา นี่ไง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อใดมื้อใดกินข้าวผู้เดียว
หาสัตว์สิกินน้ำ
กินไม่กิน
กิน
ไอ้บ้าบ่กินเขาระเบิด
<laughs> ขอเมียนลูกไปอยู่สวัสดีครับพี่น้อง หอม ยังเป็นหมูแม่ เด้อพี่น้องทั่วโลก น้องใหม่นี้ก็แซ่บอีกแบบนึงเนาะ การเปลี่ยนของว่าใช้ปลาน้ำมีกินปลาน้ำ
อร่อย ปลาอร่อยมากโลละ200นะจ๊ะ เนื้อถูกๆนะ
อืม
ซื้อ80 บาทปลาซื้อปลา4 โต ขีดละ20 บาท เอาแกนไอเสือมาเด้อมากินน้ำกัน
ประเภทก็ยังอิ่มแซลมอนอยู่
พี่น้อยพี่ผ้า แม่นาลีทุกผู้ทุกคน FC ผู้น่ารักทุกท่านค่ะ
ยังได้กินยังนั่นบ่เป็นดึกดื่นบ่ได้ก็ตามมันบ่ได้กินก็นอนบ่หลับ ผักบุ้งก็มีที่ไหน
ผักบุ้งกับ3 กำ แม่ค้าขยันให้ ไปตลาดค่ำมาดิ เอาไปโหลดเอาไปโหลดแถมค่ะบ่อยากเอาสำนักแถมก็ยังบ่อยากเอานะมันหลายโพด
เกรงใจเพิ่นเลย
มันหลายแน่เกรงใจแน่ จนแม่ค้าเราถามเจ้านี่ก็แปลกเนาะ ปกติของแถมเขาให้อยากได้ เจ้าให้ปฏิเสธเหรอบ่แม่นมันหลายความหมายน่ะ เอาอยู่จ้ะแต่ว่ามันหลายโพด เอามาแล้วมันกินบ่เบิดแล้วมันเน่า
เนี่ย พี่น้องบ้านเขาเรียกอย่างน้อพี่น้อง
มื้อนี้ฝนสิตกเด้อพี่น้อง แม่นบ่
ครับ 90% เบิ่งจากอันนั้น อันในมือถือเรา
กรมอุตุ เขาคือเอิ้นกรมอุตุ
จากกรมอุตุคือหยังบุเขาเจ้าเขียนบอกในข่าว 90% พื้นที่มุกดาหาร เดี๋ยวมาดู ฝนอาจจะบุ่มมาแล้ว สุดยอดเลยพี่น้อง
แกงขี้ปลาแซ่บ
มันจะแซ่บอีกแบบนึงนะแม่เนาะ เอาหน่อไม้มันแซ่บนะ หน่อไม้นี่จี้กินก็ได้เนาะแม่เนาะ มันจี้กินก็แซ่บหน่อไม้
มันหวานเนี่ยแต่มันแข็ง
หน่อไม้นี่ไอ้บ้านเหมาะกับผัดได้เป็นผักครับ เนาะ เอามานึ่งเอามาต้มมากินเป็นผัก
ผักแกงมันต้องเป็นหน่อไม้ขมๆ มันเข้ากันเนาะ
มาแกงต้องเอาหน่อไม้บงหน่อไม้ไร่ต่างไผ่เนาะ ไม้ฮวก แมวอาละวาดทางนี้
ไม่เอาออกไปเด้อ
มันนั่นไล่จับแมงเม่าไง
อย่าเอามันมานอนนี่เด้อ อย่ามันขี้มันเหี่ยวมันเหม็น
ไม่ต้องปล่อยเขามาเลยนะ ไม่ได้เขาไปนอน เขามีหมู่เขามาหาเดินๆ มีแมวมาเป็นหมู่มันอีกแล้ว เขาเอิ้นกันไปเลย ฮ้องแงวแงวอยู่
แมวน้อย ใหญ่ไวพี่น้อง ไปตลาดนะ เห็ดปวก เห็ดละโงกเต็ม เห็ดเผิ้ง หลายโพดโพสะดอก
ก็ไม่อยากเห็ดปวก
หักแพงแท้ๆ ได
โอ้
มันแพง แต่ก็บ่คิดอยากนำ ก็เลยบ่ซื้อ
อยากว่าจะกินแกงหน่อไม้ก่อน แต่บ่รุ่นก่อนเนาะ
เห็ดปวกเต็มอยู่
คันอิ่มข่อยก็บอกเด้อคุณแม่
มื้อใดอยากแล้วพี่น้องจะสิซื้อมาแกง ทั้งเห็ดเผิ้ง เห็ดละโงก เห็ดปวก เป็นยังไงเผ็ด ลูกจะเห็ดยัง เงียบเงียบมา เข้าไปเบิ่งหนังสิ
ไปเบิ่ง อู้
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ